ขอบคุณច្រើន អរគុណអរគុណ
มาถึงที่ ประธานที่ขายตั๋วก่อนจะเข้าไปชมแต่เราซื้อตั๋วแล้วนะครับ สุดเดยสุดเดยสุดเดย แล้วก็มีอาหารซึ่งผลไม้ท้องถิ่นนะครับมีหลากหลายอย่าง มีอันหม้อ แล้วก็มีกล้วย มีกล้วยแล้วก็มีมักบักแตง มักหุง มักหุงไอ้ไรมักหุงโอ้มันอันนี้บ้านเราก็มี เล็กน้อยๆนี่ก็ขายหรือ <laughs> มันม่วงมันอย่างนะครับ เรามาถึงสถานที่ที่จะเข้าไปกินข้าวแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยอุดหนุนสินค้าท้องถิ่นให้หน่อย เพื่อกระจายรายได้นะครับข้ามประเทศมีหมวกแคนโบเดียด้วย หมวกเดินป่าผมก็หลายใบแล้ว อ่ะแล้วก็มีของเสื้อผ้า เยอะแยะอยู่เหมือนกัน นี่ก็เป็น ร้านอาหาร แล้วก็มีปราสาทขอม นี่คือปราสาทขอมที่ มีมากมายเยอะแยะ นี่คือบริเวณที่ จะเข้าไปชมปราสาทเกาะแก ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมมาที่ประเทศกัมพูชาก็หลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือผมชอบซื้อหมวก อ่าอันนี้เป็นเคยซื้อเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ซื้อเมื่อหลายปีที่แล้วแล้วก็ไม่รู้หายไปไหนเอาให้เพื่อน แล้วมาที่นี่ก็เลยซื้อไว้เป็นที่ระลึกนะครับนี่แม่ค้าใจดีซื้อร้อยยี่สิบบาทลดให้เหลือร้อยหนึ่งคือที่มามันก็ประมาณยี่สิบบาทราคาหนึ่งร้อยใช่ไหม
No เอาค่ะ <laughs> เราบ่เข้าใจ
โอเคที่เคารพครับผมมาดูที่ปราสาทเกาะแกก่อนที่จะไปกินอาหารก็มาเจอน้องผู้หญิงคนนี้แหละเขามีอัธยาศัยดีผมซื้อหมวกใบหนึ่งร้อยยี่สิบเขาก็ลดให้ร้อยหนึ่งแล้วผมเห็นช้างผมอยากได้ช้างเพราะว่าอยู่บ้านผมเป็นช้าง
โอเค <laughs> นี่เห็นช้างเห็นช้างตัวนี้ครับผมครับนี่
มีมีช้างศักดิ์สิทธิ์
ครับผมครับ
ผมจะเอาไปให้อาจารย์ผมอธิษฐานจิต
เอ่อเป็นของสักการะบูชาด้วยครับผม
อ่าก็เลยเห็นเขาจิตใจดีงามเลยติดยันแมงป่องมหาลาภวรโนสุคัสสกลนครเอนซิส
ครับ
ให้นะครับอยู่ fossil is about
yes
one hundred thirty million years ago แล้วก็อยู่ที่
โอเค
drum เนี่ย before to start to open to sell you but be morning early
yes yeah yeah โอเคเรียกคนข่าวเลยโอเค
อ่าเราจะเข้าหลายเฮงเฮงเฮงเจริญเจริญเจริญ
<laughs> អរគុណ ច្រើន ស ា